เฮ้ย ไม่มืดอย่างเงี้ยหึเออจะ วิ่งไปทางต้นไม้อีกต้นวิ่งซ่อนแอบ หึ ไม่มียามไปเร็วเพื่อน เอ๊ะดูลาดเราก่อนอืมไม่มีใครนี่ อืมอย่างกับ Payday สองนะเพื่อน อันนี้ Minecraft ไม่ใช่ Payday สองไอ้ห่า อืมเราไม่ได้ใส่หน้ากากด้วยนะ เดี๋ยวมามือเปล่า ฮึจึ๊บเข้าถนนยังมีมิติ อืมเชี่ยยาม ชิบหายแล้วกูหลบกัน ไม่ปวดฉี่หายเลยไปฉี่กันดีกว่าอืม อะอะไรวะเนี่ยอ่ะกูไปละ อืม เฮ้ยเกือบไม่รอดเลย เฮ้ยพ่อไม่มีใคร ดีมากๆเป็นเลิกงามยามดีเฮ้ยจุ๊บโอ้ยอือหือกิ้งทำเหี้ยอะไรเนี่ย ประตูอยู่ข้างนี้ <laughs> dimond ของข้า เฮ้ยเราเราไม่ได้เล่น Payday สองใช่ไหมกูบอกกี่รอบแล้วกูเล่น Minecraft เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เหี้ยเหี้ย Minecraft เหรอเนี่ย ไอสัตว์เฮ้ยประตู เฮ้ยเอื้อรีบขึ้นไปเร็วเออเออขึ้นละนี่แน่ ทางตำรวจเฮ้ย อยู่นะ นี่ไม่ เฮ้ยเชี่ยแล้วไง โอ้โอ้ ที เอ็น ที เต็มเลยอ่ะ อืม ไหน ไอ้เจ้านั่นไงไม่จำมันล่ะ เย่แล้วรอดจากโปรดิวเซอร์แล้ววู้ฮู้ เฮ้ยแฮกเลยเพื่อนไม่ได้ใส่หน้ากากด้วยไม่ ไอเวน